สวัสดีครับ สวัสดีชาวว่าว สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน ผู้รักว่าวทุกคนนะครับเนาะ วันนี้เช้าวันพฤหัส วันหยังวะ บ่แน่ใจคือกันครับผม สิให้เบิ่งว่าวตัวใหม่ล่าสุดครับผม จุฬา 180 เซน อ๋อ ยังจูบครับ ยังดัง ยังดังนี่เลยครับผม คือดึงลงบ่ได้ครับ ปล่อยไว้แต่เมื่อคืนเหมือนเนาะครับเนาะ ดึงแฮงครับ ดึงแฮงอยู่ดี อยากจะเอียงทางขวานิดหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมปรับเข้าไปทางซ้าย บัดลืมปรับคืนเปลี่ยนสนูครับผม 180 เซนครับ สายแข็งครับผม ตัวนี้ ยังสวยครับ สามสีครับผม จุฬาก้านลานครับ ตัวนี้ ก้านลานเด้อ โต้ลมแฮงเมื่อคืนนี่สุดยอดครับ สนูขาด เอาผมเลยได้เปลี่ยนตัวใหม่ สนูตัวนี้ดังแฮงครับผม 200 เมตรครับ เสียก เปิดช่องครับผม จุฬา 180 เซนครับ ดวงใหญ่ครับผม ดึงครับ เอาลงบ่ได้ครับ ตอนนี้ ต้องรอให้ลมเบาครับผม เลยเอาให้เบิ่งครับผม ปล่อยอยู่ทุ่งนานะครับเนาะ สองห้องเอาลงไปเช้าครับ สุดยอดครับ ก้านลานสามสีครับ ลายธงชาติไทยครับผม จังใดก็ขอบอกขอบใจติดตามด้วยครับผม ผู้ใดสนใจว่าวครับ เมสเสจมาเลยครับผม ส่งข้อความมาได้ครับผม สนใจหรือทางติ๊กต็อกนะครับเนาะ สันติชนะบุญครับผม ติ๊กต็อก มีหลายขนาดครับให้เลือก การันตีครับ ขึ้น การันตีสนูครับผม เป็นหยังรับซ่อมให้ฟรีพร้อมครับ สนใจติดต่อครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ